Death General ตัวที่เป็นถึงระดับบอสเจ็ดด่านในภาค Cross War แล้วในภาค Reboot ล่ะบทของเขาเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าเรื่อง Death General เนี่ยจะหมดลงแล้วนะครับ หลังจากที่ทำ The Enemy ไปก็ครบ เจ็ด ตัวแล้วนะครับ บวกกับตัวแถมให้ด้วย ทีนี้มันยังมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากคุยครับผม นั่นคือการหยิบยกบทบาทของพวกเขาที่อยู่ในภาค Reboot มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังกันเนาะซึ่งที่จริงภาค Reboot นะครับพวก Death General ทั้ง เจ็ด ตนเนี่ยจะมีแค่ สาม ตัวนะครับที่ถูกหยิบมาทำบท แล้วก็มีบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปจากของภาค Cross War อย่างชัดเจนครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกันว่าบทบาทมันเป็นอะไรยังไงบ้างครับผม และก็อาจจะมีแบบเทียบความแตกต่างกันบ้างนะครับว่าถ้าเทียบกับภาค Cross War แล้วพวกเขามีบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ซึ่งก็ต้องมาเริ่มที่ตัวแรกอย่าง Splashmon ก่อนเลยนะครับ Splashmon ซึ่งเป็นถึงขุนพลพยัคฆ์วารีที่อยู่ในภาค Cross War ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยดั้งเดิมแล้วจะมีเป็น สองร่างนะครับ คือร่างที่ดูแล้วมีความเป็นมนุษย์ใส่ชุดแนบเนื้อนะ แล้วก็จะมีเป็นร่างพยัคฆ์วารีครับ โดยที่ Splashmon จะมีบทอยู่ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของภาค Reboot นะครับเขาเนี่ยใช้คำว่ามีหน้าที่เฝ้ายามให้กับเดวิมอนกันแล้วกันนะครับ คือมันจะเป็นช่วงที่ว่าไทจิกับยามาโตะมาที่ Digital World แล้วก็ได้มาเจอกับทาเครุ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทาเครุก็ได้เจอกับดิจิมอนคู่หูของตัวเอง ซึ่งดิจิมอนคู่หูก็เป็นดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นแองเจมอนเนาะ แล้วอยู่ๆเนี่ยเขาก็กลายเป็นดิจิทามะเนื่องจากใช้พลังหมดไป แล้วก็มีสเกลไนมอนที่มาชิงดิจิทามะของทาเครุไปนั่นเองครับ และทีนี้ทุกคนก็ต้องรีบตามไปช่วยดิจิทามะของดิจิมอนคู่หูของทาเครุเนาะ แล้วพอเดินทางมาถึงส่วนที่เป็นปราสาทที่น่าจะเป็นฐานทัพของเดวิมอนนะ ก็ปรากฏดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นตัวเฝ้ายามให้กับปราสาทของเดวิมอนแห่งนี้ ซึ่งก็จะเป็นสเปลชมอนร่างพยัคฆ์วารีตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าถ้าไม่จัดการไอ้นี่ก็เข้าไปหาเดวิมอนไม่ได้ ถ้าเอา setting ที่ว่าเขามีระดับของดิจิมอนแล้วเนี่ย เขาจะถือว่าเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะครับ แล้วการเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์เนี่ย พวกไทจิกับยามาโตะก็ต้องใช้เมทัลเกรมอนแล้วก็วาการูมอนในการที่จะต่อกรครับ แต่สเปลชมอนมันเก่งมากครับผม เรียกว่าฝีมือของมันเนี่ยต่อสู้กับวาการูมอนแล้วก็เมทัลเกรมอนได้อย่างสบายครับ ซึ่งอย่างที่หนึ่งที่ผมบอกไปแล้วเนาะ ถ้าเทียบกับภาค Cross War ไอตัวเนี้ยไม่ได้มีร่างที่เป็นมนุษย์ครับ นอกจากไม่มีร่างเป็นมนุษย์แล้วนะ ร่างพยัคฆ์วารีของมันคือแบบเป็นสัตว์ล้วนๆเลย หมายความว่าไม่ได้มีบทพูดอะไรเลยนะครับ มีแค่เรื่องราวการต่อสู้ การอาละวาด การโจมตีอย่างเดียว และวิธีการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เท่าที่จำได้ในภาค Cross War นะ มันใช้พลังน้ำในการโจมตีเป็นหลักนะ แต่ว่าในของภาค Reboot นี้ Splashmon มีความสามารถในการใช้แบบของเหลวที่เป็นพิษในการโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับ และวิธีการต่อสู้อีกอันนึงที่น่าสนใจที่ผมต้องถามเลยว่ามึงเป็นจอมมารบูหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับ คือมันสามารถเปลี่ยนสภาพร่างกายของมันให้กลายเป็นของเหลว แล้วก็พุ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็เหมือนเป็นการวาร์ปอะครับ เป็นวิธีการต่อสู้ที่เหมือน hit and run hit and run ไปเนาะ ขยับตำแหน่งไปนู่นขยับตำแหน่งไปนี่ ทำให้แบบเมทัลเกรมอนกับวาการูมอนโจมตีได้โคตรลำบากเลยครับ และทีนี้ด้วยพลังพิษของมันด้วยนะครับ มันสามารถสาดพิษออกไปตุ้มตั้มตุ้มตั้มและทีนี้ พลังพิษนั้นก็ค่อนข้างรุนแรงจากการที่ว่าพอไปโดนร่างกายของเมทัลเกมอนอย่างเงี้ยเมทัลเกมอนก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่ใช้คำว่าถูกไล่ต้อนไปแล้วนะเราจะได้เห็นว่าเมทัลเกรมอนถูกสเปลชมอนนี้กัดเข้าไปซึ่งเป็นเขี้ยวที่มีพิษรุนแรงมากๆเลยนะครับโดยที่แขนของเมทัลเกรมอนที่เป็นแขนขวาเนาะมันไม่ใช่แขนไซบอร์กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นแขนเนื้อที่สามารถได้รับความเสียหายจากพิษได้เต็มๆแต่อยู่ๆไทจิก็แบบว่าปลุกพลังขึ้นมานะเมทัลเกรมอนจงก้าวข้ามขีดจำกัดอัปเกรดตัวเองไปแล้วก็ตอนนั้นแหละครับเป็นช่วงที่เมทัลเกรมอนได้แขนขวาที่เป็นอัลเทรัสอาร์มมานั่นเองครับซึ่งอัลเทรัสอาร์มนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ต่อกรกับสเปลชมอนได้เลยนะโดยที่ว่าการจัดการกับสเปลชมอนถ้าเทียบกับของภาคคอสวอร์มันจำเป็นต้องแบบเผาผลาญร่างกายให้สลายระเหยไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของวิธีการในภาคนี้ก็แอบคล้ายกันนะครับเมทัลเกรมอนใช้อาวุธใหม่เลยที่มีชื่อว่า Alterous Arm นี้ยิงโจมตีด้วยท่าไม้ตายโปรชิตอนบัสเตอร์แล้วพอโจมตีเสร็จปุ๊บสเปลชมอนมันก็สลายไปนั่นเองครับก็เป็นตัวที่เหี้ยมโหดนะเออผมรู้สึกว่าบทบาทแบบโหดกว่าของภาคคอสวอร์เยอะเลยทีนี้ตัวต่อมาดีกว่าครับผมตัวนี้ผมใช้คำว่าเอ้ยมีกลิ่นอายของภาค Cross War นะนั่นก็คือโอเลกมอนครับโอเลกมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนโจรสลัดทองคำใช่ไหมครับที่ปรากฏในภาค Cross War เนาะขี่เรือผจญภัยในทะเลทองคำแล้วก็คอยรวบรวมพลังงานลบส่งให้กับกองทัพบากุระอะไรก็ว่ากันไปและตัวของเขาเนี่ยมีความถูกใจตัวพระเอกถูกใจในแง่ที่ว่าไทกิในของภาค Cross War เนี่ยเขามีความรักพวกพ้องอ่าโอเลกมอนก็เป็นคนที่ชอบคิดถึงพวกพ้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยเป็นดิจิมอนที่ดูจะมีความดีอยู่ในตัวนะครับถ้าเป็นบทบาทของในภาค reboot นะครับก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ตอนหกสิบนะสำหรับเจ้าโอเลกมอนโดยที่ว่าโอเลกมอนก็ล่องเรือเหมือนกันครับผมในภาคนี้แต่ว่าเนื่องจากมันไม่ได้มีเรื่องราวของ land ของโซนอะไรพวกนี้ในโลกดิจิมอนแล้วโอเลกมอนในภาคนี้ใช้คำว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มดิจิมอนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเท่าที่ดูจะประกอบไปด้วยกาวะปามอนแล้วก็ฮังโยมอนเป็นหลักนั่นเองเนาะโดยที่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ล่องเรือกันไปนะครับโดยที่ตอนแรกพื้นที่ที่พวกเขาอยู่มันเหมือนกับว่าขาดพวกอาหารอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีแผนว่าจะไปตายดาบหน้านะแล้วถ้าเกิดว่าพวกดิจิมอนลูกน้องเห็นด้วยว่าจะมาเนี่ยอ่ะก็มากันแล้วก็ล่องเรือกันไปตายเอาดาบหน้าเลยแล้วก็มีพวกลูกน้องที่เชื่อใจโอเล็กมอนเนี่ยแหละครับมาเดินทางนะว่าสถานที่ที่ท่านโอเล็กมอนนำไปเนี่ยจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอะไรเงี้ยก็เชื่อมั่นในตัวหัวหน้าซึ่งเขาเป็นหัวหน้าที่ดีนะสำหรับการเดินทางทั้งหมดทั้งมวลครับมีความห่วงลูกน้องอะไรเงี้ยเวลาล่าหยงล่าเหยื่อมาได้ก็จะแบ่งให้ลูกน้องกันอย่างยุติธรรมแต่ว่าการเดินทางในช่วงที่มาถึงตอนหกสิบที่เป็นยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเปิดเผยเลยว่าตั้งแต่อดีตที่เดินทางมาถึงตอนเนี้ยพวกแบบว่าเสบียงต่างๆมันก็ไม่ค่อยจะพอและพวกดิจิมอนลูกน้องของตัวเองก็อดอยากนะจนได้มาเจอกับพวกโจแล้วก็มีมี่นั่นแหละครับซึ่งผมชอบบทบาทของโอเล็กมอนอย่างหนึ่งคือในภาคนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นโจรสลัดใช่ไหมแต่เขาจะให้ลูกน้องเนี่ยเรียกตัวเองว่าโชกุนอ่าเวลามีอะไรก็เรียกท่านโชกุนนะเว้ยแต่ลูกน้องเนี่ยอันเนี้ยเช็คได้ถึงความสนิทเลยนะครับว่า มันไม่ยอมเรียกแบบโชกุนตามที่หัวหน้าสั่งนะครับมีเรียกว่าอะไรมีเรียกว่าท่านหัวหน้าบ้างท่านผู้นำบ้างท่านบอสหรือจะเรียกว่าลูกพี่อะไรเงี้ยนะครับมีเรียกกันครบทุกอย่างยกเว้นโชกุนที่โอเล็กมอนสั่งนะครับก็เป็นบทบาทที่น่ารักดีและทีนี้เนี่ยพอมาเจอกับพวกโจนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีการปล้นเสบียงเกิดขึ้นแต่ทีนี้การปล้นเสบียงในช่วงแรกนะครับมันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งคือโทโนซามะเกโคมอนที่เป็นพวกฝั่งของโจเนี่ยเขาถูกจับไปเป็นตัวประกันนะครับเขาก็เลยจะเอาตัวประกันเนี่ยมาขอแลกพวกแบบเสบียงน้ำอาหารหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกโจกับมิมี่ตอนแรกก็คิดว่าจะเอายังไงดีอยากจะช่วยโทโนซามะเกโคมอนเหมือนกันแต่ว่าเสบียงที่เราจะให้โอเล็กมอนมันจะ work ไหมจะให้พอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คิดหลายชั้นเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโจเป็นคนเสนอว่าขอมาต่อสู้ตัดสินกันได้ไหมใครที่แพ้จะยอมเป็นลูกน้องของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วถ้าถึงตอนที่ฉันเป็นลูกน้องนายแล้วแล้วก็เดี๋ยวนายก็มาเอาเสบียงที่พวกฉันกันได้เลยนะโจก็ท้าทายไปแบบนี้นะครับและตรงนี้เราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของโอเล็กมอนกับดิจิมอนของโจครับผมซึ่งเริ่มสู้จากอิคาคุมอนเลยแล้วก็พัฒนาไปเป็นซูโดมอนนะครับโดยที่ต้องบอกว่าตัวโอเล็กมอนถ้าเอาตามโปรไฟล์เขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดนะครับแล้ววิธีการต่อสู้ของเขาก็จะใช้ไอ้ Dual Tomahawk เนาะขวานโทมาฮอคสองอันที่เขาถืออยู่ทั้งสองมือแต่ทีนี้นะครับบทบาทของในภาคนี้รู้สึกว่าจะไม่มีการเล่นเรื่องของวิญญาณที่เป็นตัว support โอเล็กมอนนะนะซึ่งจะมีชื่อว่าเซิร์ชกับยอมุนแกนครับไอ้พวกนั้นไม่ได้ออกมาครับแต่ทีนี้ก็เป็นการต่อสู้ทางกายภาพกันไปโดยที่ว่าตอนแรกอิคาคุมอนสู้ไม่ได้แล้วก็ไม่ไหวอยู่แล้วเนาะโตเต็มวัยแล้วทีนี้พอเป็นร่างสมบูรณ์อย่างซูโดมอนก็ไม่สามารถสู้ได้พอสู้ไม่ได้เสร็จแล้วโอเล็กมอนก็คิดว่าตัวเองชนะแล้วแหละแล้วก็บอกกับโจนะครับซึ่งอันนี้เป็นซีนประทับใจเหมือนกันนะคือโอเล็กมอนเนี่ยบอกกับโจว่าฉันต้องการแค่เสบียงแล้วก็น้ำจริงๆนะฉันต้องขอโทษจริงๆที่ต้องใช้วิธีสกปรกในการที่จับดิจิมอนของพวกนายมาเป็นตัวประกันซึ่งตัวนี้ก็แสดงความเป็นศักดิ์ศรีของตัวโอเล็กมอนว่าเขาไม่ได้คิดจะทำเรื่องชั่วร้ายอย่างที่สองคือเขามีความเป็นห่วงให้กับดิจิมอนลูกน้องของเขาแบบเต็มๆเลยเนาะส่วนโจเองก็รู้มาจากดิจิมอนตัวหนึ่งที่หลุดมายังเรือของพวกโจนะว่าท่านโอเล็กมอนเขามีการเดินทางนู่นนี่นั่นก็ตามที่ผมเล่าไปตอนต้นนั่นแหละเออแล้วซึ่งเป็นหัวหน้าที่รักลูกน้องมากเป็นห่วงลูกน้องมากอย่างเงี้ยโจเองก็บอกว่าแต่ในเมื่อมันเป็นการต่อสู้ศักดิ์ศรีของพวกเราก็ต่อสู้ให้รู้ผลรู้แพ้รู้ชนะกันไปก่อนสิและอยู่ๆนะครับพลังใจของโจก็ทำให้ซูโดมอนมีการวิวัฒนาการไปเป็นร่างสุดยอดได้เป็นครั้งแรกนั่นก็คือไวค์มอนนั่นเองครับไวค์มอนเข้าต่อสู้กับโอเล็กมอนอีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่าใช้ท่า Arctic Blizzard ในการโจมตีปิดฉากไปซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าไอ้ Morning Star ปะทะกับ Duo Tomahawk นะมันเปี้ยงปังเปี้ยงปังดีงามมากๆเลยนะครับแนะนำน่าไปหาดูกันตอนที่หกสิบครับพอทำลายอาวุธของโอเล็กมอนแล้วก็ใช้ Arctic Blizzard ในการโจมตีไปร่างกายของโอเล็กมอนก็จะมีจุดที่แบบโดนแช่แข็งไปบ้างนะครับซึ่งก็เป็นการยอมรับความพ่ายแพ้อ่ะแต่ว่าตอนนี้โจเขาบอกว่าในเมื่อตัดสินกันแล้วไงนายต้องเป็นลูกน้องของฉันนะก็มาร่วมเดินทางกันไปดีกว่าไปให้ถึงจุดที่ว่าพวกนายสามารถหาเสบียงกินได้อย่างสบายใจก็แล้วกันนะซึ่งบทบาทของเขาก็จะจบลงไปกันตรงนี้นะครับเออซึ่งผมก็รู้สึกว่าบทบาทคล้ายกับของภาค Cross War แต่ว่า ความดีงามมันเยอะกว่านะครับแม้ว่าจะมีจุดเป็นตัวร้ายบ้างจากการที่ว่าเฮ้ยต้องทำเพื่อลูกน้องของตัวเองอย่างเงี้ยคือมองด้านไหนมันก็ดีอะครับแค่มันแบบบางครั้งเราต้องการทำความดีแบบนี้แต่มันดันไปขัดกับความดีของอีกคนนึงอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นได้แต่ถ้ามองรอบด้านแล้วจริงๆโอเลกมอนเป็นคนดีมากครับสำหรับในภาครีบูตนะและตัวต่อมาเลยนะครับกราวีมอนนั่นเองครับผมเจ้ากราวีมอนก็จะเป็นดิจิมอนเทพปฐพีผู้ควบคุมแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบทบาทของเขาในภาครีบูตนะตอนผมทำ The Enemy ไปเนี่ยผมจำได้ว่ามีท่านผู้ชมคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าอ่าพอมาเจอในภาครีบูตปุ๊บเห็นไอ้ตัวนี้นะแบบบทบาทความระยำตำบอลที่มันทำไว้ในภาค Cross War เนี่ยคือไม่อยากจะไว้ใจมันเลยนะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากๆครับผมตอนที่ผมดูนะว่ากราวิมอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาอ่ะมันปรากฏตัวขึ้นมาในตอน หกสิบเอ็ด นะครับต่อจากตอนของโอเลกมอนเมื่อกี้เลยซึ่งบทบาทของเขามีการโผล่มาแวบๆครับผมจะไม่ได้เน้นขยี้อะไรเยอะแค่โผล่มาให้เราสงสัยเล่นโผล่มาให้เราระแวงเล่นอะไรประมาณนั้นซึ่งเนื้อเรื่องในตอนที่ หกสิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าด้วยการพาเอลโดราดิมอนเข้าคืนสู่ทวีปคลาวซึ่งทวีปคลาวเนี่ยมันเป็นทวีปที่พวกไทจิเดินทางไปถึงช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการแบบมาผจญภัยในโลกกว้างของ Digital World อีกทีนึงซึ่งทวีปคลาวเนี่ยจากศึกของมิลเลเนียมอนมันได้รับความเสียหายอย่างหนักแล้วก็มีดิจิมอนที่ใช้คำว่าอพยพบ้างหรือแบบว่ากระเด็นกระดอนลงมาที่พื้นที่กว้างทวีปเซิร์ฟเวอร์ของ Digital World บ้างอย่างนี้นะครับเขาก็พยายามที่จะแบบว่าหาทางกลับกันซิแล้วก็จะมีเอลโดราดิมอนที่เขาก็พยายามกลับไปยังทวีปคลาวด้วยนะครับและคราวนี้จะมีแบบทาเครุกับไทจิอย่างเงี้ยที่มาแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากช่วยเอลโดราดิมอนนะให้เขากลับขึ้นไปที่ทวีปคลาวได้ซึ่งตอนนั้นก็มีเลโอมอนด้วยนะครับในใจแม่ก็คิดไปอีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีกราวิมอนไม่ใช่ว่ากราวิมอนมันเป็นตัวร้ายแล้วก็มาฆ่าเลโอมอนเอาตอนนี้นะโอ้คงไม่ขนาดนั้นนะเนาะเออซึ่งแบบทุกคนก็ช่วยกันนะครับว่าจะพาเอลโดราดิมอนขึ้นไปยังไงดีซึ่งผมชอบมากวิธีการคือแบบพวกทาเครุเนี่ยครับขนาดไซส์ของตัวพวกเขานะยังไม่เท่านิ้วเท้าของเอลโดราดิมอนเลยครับก็ยังอุตส่าห์ช่วยดันกันนะครับแต่ว่าก็มีดิจิมอนตัวอื่นช่วยลากช่วยดึงอะไรพวกนี้ด้วยและทีนี้ก็จะมีพวกดิจิมอนอีกหลายตัวนะครับที่ต้องการจะกลับไปที่บ้านเกิดของเขาและเขาไม่เคยมีไอเดียเลยว่าเฮ้ยจะมาดันเอลโดราดิมอนให้กลับขึ้นไปนะแต่พอเห็นทาเครุไทจิอย่างเงี้ยตั้งใจที่จะช่วยเอลโดราดิมอนจริงจังนะครับบวกกับเลโอมอนอย่างเงี้ยก็เต็มที่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เลยแบบว่าพยายามที่จะมาช่วยด้วยแต่ทีนี้มีตัวหนึ่งครับผมคือกราวิมอนมันลอยนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆของมันอย่างนั้นแหละครับซึ่งมันลอยอย่างนี้ไปเนี่ยทุกคนก็คิดในใจว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันตัวอะไรวะแบบเลโอมอนก็ยังมีสงสัยเลยนะว่ามันไม่ช่วยกันบ้างเหรอเนี่ยไอตัวนี้นะซึ่งก็พอรู้ว่าไอเนี่ยมันคือกราวิมอนแล้วกราวิมอนก็จะมีการคุยกับทาเครุนิดนึงนะครับคือคุยประมาณว่าเรากลับไปที่ทวีปคลาวตอนนี้กลับไปแล้วได้อะไรบ้านของเราเราไม่เหลือแล้วทวีปคลาวมันเสียหายไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการพูดแบบว่าสิ้นหวังไปซึ่งเหมาะมากกับการที่ตราสัญลักษณ์ของทาเครุเนี่ยเป็นตราสัญลักษณ์แห่งความหวังใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้นแล้วก็กล่าวได้ว่าตัวทาเครุเนี่ยเขามีความหวังอยู่ในใจแบบเต็มเปี่ยมเลยซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับตัวทาเครุด้วยนะครับว่าที่กราวิมอนเขารู้สึกว่าไม่มีหวังแล้วกับบ้านเก่าของเขาที่ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมที่ทวีปคลาวและทีนี้ของตัวเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตัวทาเครุมีความหวังทั้งในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็จะเหมือนมีภาพย้อนกลับของทาเครุด้วยนะครับว่าครอบครัวของเราเนี่ยนะพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่า วันหนึ่งก็คงมีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันมั่งอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบเรื่องราวตรงนี้ที่มาสอดคล้องกับตัวกราวิมอนโดยที่ว่ากราวิมอนก็จะอืมฟังทาเครุไปแล้วก็จบตอนแรกดูเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอพวกทาเครุค่อยๆดันเอลโดราดิมอนไปจนถึงทวีปคลาวแล้วนะครับแต่มีจังหวะพลาดนิดนึงครับผมเอลโดราดิมอนทรุดครับพอทรุดปุ๊บเนี่ยเหมือนจะไหลกลับลงมาอีกทีนึงและทีนี้กราวิมอนก็มาช่วยใช้พลังของตัวเองในการที่จะดึงเอลโดราดิมอนกลับขึ้นมาครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าพลังการควบคุมแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ของกราวิมอนสามารถแบกเอลโดราดิมอนได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังที่มหาศาลมากนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าทาเครุเองเขาจะมีจังหวะเสียวแวบนะครับตอนที่เอลโดราดิมอนร่วงใช่ไหมแล้วกราวิมอนก็จะมาพูดกับทาเครุว่านายบอกว่านายจะไม่ยอมแพ้ไม่ใช่หรือไงกันน่ะอ่าแล้วก็ให้กำลังใจทาเครุไปทาเครุก็ใช้พลังใจของตัวเองนะครับให้แองเจมอนวิวัฒนาการเป็นโฮลี่แองเจมอนนะพลังสเกลเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วก็รวมพลังกับพวกกราวิมอนอีกทีนึงแล้วก็ส่งเอลโดราดิมอนกลับคืนบ้านเกิดได้อย่างสบายใจครับซึ่งกราวิมอนบทบาทดีนะครับผมเออไม่มีแบบแย่เลยอ่ะไม่ได้แบบว่ามีความเป็นตัวร้ายก่อนอะไรเงี้ยมาทำร้ายพวกทาเครุก่อนแล้วก็กลับใจอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับผมคือเขาเป็นดิจิมอนที่พื้นฐานจิตใจคงไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแล้วก็ในบทบาทตรงเนี้ยเขาก็แค่มีความว้าวอนวิงวอนถึงบ้านเก่าของเขาว่าบ้านเกิดอยู่ที่ทวีปคลาวนะถ้าเรากลับไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเหมือนตัวเองก็สิ้นความหวังไปแล้วทีนึงแต่ว่าดันได้เจ้าหนูทาเครุเนี้ยมาเป็นตัวจุดประกายให้อีกทีหนึ่งนะครับเรียกว่ากาวิมอนที่ลอยอยู่นิ่งๆไม่คิดจะทำอะไรเลยตอนแรกอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายหันมาช่วยพวกทาเครุได้อย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าทาเครุนั้นมีอิทธิพลต่อจิตใจกราวิมอนเป็นแน่แท้ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับบทบาท Big Death Star หรือ Death General ที่อยู่ในภาครีบูตนี้นั่นเองครับและบทบาทก็คือเปลี่ยนแปลงไปหลายจุดเหมือนกันเนาะจากที่ฟังมานะครับที่ใกล้เคียงที่สุดผมให้เป็นโอเลกมอนกันแล้วกันนะครับกราวิมอนคือพลิกเป็นคนดีเลยอะไรเงี้ยส่วนสเปลชมอนก็จะออกเป็นแนวแบบดิจิมอนน่ากลัวไปเลยนะครับเออก็หลากหลายอารมณ์ดีนะครับสำหรับเจ้าบทบาทของพวก Death General ในของภาครีบูตนี้นี่เองท่านผู้ชมล่ะครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบทบาทของตัวไหนนะครับเออคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนชอบการเปลี่ยนแปลงของบทของเจ้าตัวไหนมากที่สุดอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ